สวัสดีนักเรียนม.4 ม.5 ทุกคนนะครับ หลังจากที่เราจบเนื้อหาในบทที่ 4 แล้วนะครับ เราก็เหลือเนื้อหาบทสุดท้ายนะครับสำหรับฟิสิกส์พื้นฐาน แล้วก็วิทยาศาสตร์กายภาพม.5 นะครับ ก็คือบทที่ 2 สนามของแรงนะครับ บทที่ 2 นะ นักเรียนเปิดมาที่บทที่ 2 สนามของแรงเลยนะครับ ดูชีตประกอบการอธิบายของครูไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือสนามแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กนี่เราเคยเรียนตั้งแต่วิทยาศาสตร์ สมัยเราอยู่ประถมแล้วนะครับ เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าสนามแม่เหล็กนี่มันเป็นยังไงนะครับ เริ่มแรกเราต้องรู้จักคำว่า <coughs> แม่เหล็กก่อนนะครับ แม่เหล็ก แม่เหล็ก แม่เหล็กนี่คืออะไร แม่เหล็กก็คือวัตถุที่ดูดเหล็กได้ อะไรก็ตามที่ดูดเหล็กได้นะครับ เราจะเรียกวัตถุนั้นว่าเป็นแม่เหล็กนะครับ แล้วก็วัตถุที่แม่เหล็กดูด ก็คือวัตถุที่แม่เหล็กมันดูดนะครับ เราจะเรียกวัตถุนั้นว่าสารแม่เหล็กนะครับ สารแม่เหล็กก็อย่างเช่นเหล็กนะครับ เหล็กทุกชนิด อะไรอีกครับ ตะปู เข็ม เข็มหมุดนะครับ พวกนี้เราจะเรียกว่าสารแม่เหล็ก สารแม่เหล็กก็คือเป็นวัตถุที่แม่เหล็กมันสามารถดูดได้นะครับ ต่อไปมาดูนะครับ เขาบอกว่าแท่งแม่เหล็ก แท่งแม่เหล็กหนึ่งแท่งจะมีอยู่กี่ขั้วครับนักเรียน แท่งแม่เหล็กหนึ่งแท่งจะมีอยู่สองขั้ว ก็คือขั้วเหนือกับขั้วใต้ ขั้วเหนือนี่เราแทนด้วยตัว N นักเรียน N ใหญ่ ก็คือ North นะครับ ส่วนขั้วใต้เราจะแทนด้วยตัว S ใหญ่ก็คือ South นะครับ ขั้วแม่เหล็กชนิดเดียวกันจะผลักกัน ส่วนขั้วแม่เหล็กต่างชนิดกันนี่จะดูดกัน อย่างเช่น ตัวอย่างนักเรียนจดไว้นะครับ จดไว้ฝั่งซ้ายของบทที่ 2 เช่นครูหันแม่เหล็กสองแท่ง หันขั้วเหนือเข้าหากันแบบนี้ ถ้าเราหันขั้วเดียวเข้าหากัน มันจะออกแรงผลักกัน ถ้าออกแรงผลักกัน แสดงว่าแม่เหล็กสองตัวนี้ก็จะเคลื่อนหนีจากกันนะครับ หรือถ้าครูหันขั้วใต้เข้าหากัน หันใต้กับใต้เข้าหากัน ก็จะออกแรงผลักเหมือนกัน แต่ถ้าครูหันขั้วที่มันต่างกัน ก็อย่างเช่น หันขั้วเหนือกับขั้วใต้เข้าหากัน แบบนี้จะดูดกัน ถ้าดูดกันแสดงว่าแม่เหล็กสองแท่งนี้ก็ต้องเคลื่อนที่เข้าหากันนะครับ เคลื่อนที่เข้าหากันนะครับ จดไว้นะครับนี่ ฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือสรุปก็คือถ้าเราหันขั้วแม่เหล็กชนิดเดียวกันเข้าหากัน อย่างเช่นหันเหนือกับเหนือเข้าหากัน หันใต้กับใต้เข้าหากัน มันจะผลักกัน แต่ถ้าเราหันขั้วแม่เหล็กต่างขั้วกันเข้าหากัน อย่างเช่นหันขั้วเหนือกับขั้วใต้เข้าหากัน มันก็จะดูดกันนะครับ ขีดไว้นะครับ ต่อไปเขาบอกว่าเมื่อเราวางแท่งแม่เหล็กลงบนแผ่นกระดาษเอาแท่งแม่เหล็ก อันนี้คือแท่งแม่เหล็กดำๆนี่คือแท่งแม่เหล็ก เอาไปวางไว้บนแผ่นกระดาษ จากนั้นก็โปรยผงเหล็กลงไป ผงเหล็กหรือว่าผงตะไบเนี่ยโปรยลงไปนะครับ จะพบว่าแท่งแม่เหล็กจะมีแรงกระทำต่อผงเหล็ก บริเวณที่มีแรงกระทำต่อผงเหล็ก เราเรียกว่าสนามแม่เหล็กนะครับ ก็คือถ้าครูถามกลับว่าสนามแม่เหล็กคืออะไร นักเรียนก็ต้องตอบได้ก็คืออะไรครับ สนามแม่เหล็กหมายถึงอะไรครับ ก็คือเป็นบริเวณที่มีแรงกระทำต่ออะไรครับ ต่อสารแม่เหล็ก และแรงกระทำนี้จะทำให้ผงเหล็กนี้เรียงตัวเป็นแนว เห็นไหมครับ ผงเหล็กนี้เรียงตัวเป็นแนวเลยนะครับ แรงกระทำนี้จะทำให้ผงเหล็กเรียงตัวเป็นแนว แนวนี้เราจะเรียกว่าเส้นสนามแม่เหล็กนะครับ สนามแม่เหล็กนี้เป็นปริมาณเวกเตอร์ขีดเลยครับ ถ้าเป็นปริมาณเวกเตอร์แสดงว่าสนามแม่เหล็กก็ต้องมีทิศทางนะครับ ทิศทางของสนามแม่เหล็กเป็นยังไงนะครับเห็นไหมครับ เขาบอกว่าถ้าภายนอกแท่งแม่เหล็กสนามแม่เหล็กจะมีทิศออกจากขั้วแม่เหล็กไหนครับ ออกจากขั้วเหนือไปขั้วใต้ถ้าภายนอกนะครับภายนอก ส่วนถ้าภายในแท่งแม่เหล็กจะมีทิศจากขั้วใต้ไปหาขั้วเหนืออย่างเช่นครูมีแม่เหล็กอยู่แท่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วเหนือ ฝั่งนี้เป็นขั้วใต้ เขาบอกไปแล้วว่าทิศของสนามแม่เหล็กถ้าภายนอก ถ้าอยู่ภายนอก อันนี้คือภายนอก ถ้าภายนอกจะมีทิศจากขั้วไหนไปขั้วไหนนะมีทิศจากเหนือพุ่งเข้าหาขั้วใต้อันนี้คือภายนอก แต่ถ้าภายในแท่งแม่เหล็กจะมีทิศจาก จากใต้ไปเหนือนะครับ จดไว้นะครับ ดังนั้นเขาก็ชอบมีแบบฝึกหัดถาม อย่างเช่นแบบนี้ A B แล้วก็ให้ทิศมาแบบนี้ เขาก็ถามว่า A นี่คือขั้วอะไร B คือขั้วอะไร เราจะตอบได้ไหม การที่เราจะตอบได้เราก็ต้องรู้ทิศของสนามแม่เหล็กนะครับ เห็นไหม เขาให้ทิศภายนอกมา ทิศของสนามแม่เหล็กภายนอกมา เห็นไหมครับ มันพุ่งจากขั้วไหนไปไหนครับ พุ่งจาก A ไป B แสดงว่าถ้าพุ่งจาก A ไป B แสดงว่า A ก็คือขั้วอะไรครับ สนามแม่เหล็กจะพุ่งออกจากขั้วเหนือไปหาขั้วใต้ แสดงว่า A ก็คือขั้วเหนือ B ก็คือขั้วใต้ เพราะสนามแม่เหล็กมันพุ่งออกจาก A แล้วก็พุ่งเข้าที่ B นะครับ โอเคไหมนะครับ จดไว้นะครับ จดไว้ อันนี้คือตัวอย่าง คราวนี้ อีกแบบฝึกหัด อีกแบบหนึ่งที่มันชอบถาม มันจะเอาเข็มทิศ สมมติว่าข้างบนเป็นขั้วเหนือ ข้างล่างเป็นขั้วใต้ มันจะเอาเข็มทิศมาวางไว้ข้างๆกับแม่เหล็ก นักเรียนจำไว้นะครับ ทิศของเข็มทิศนี่จะตรงข้ามกับขั้วของแม่เหล็ก ทิศของ ex 2ทิศของเข็มทิศจะตรงข้ามกับขั้วของแม่เหล็ก ตรงข้ามยังไง หมายความว่าถ้าข้างบนนี่ ถ้าข้างบนเป็นขั้วแม่เหล็กเหนือ ข้างล่างเป็นขั้วแม่เหล็กใต้ เข็มทิศมันจะชี้ลงมาด้านล่าง มันจะตรงข้ามกันนะครับ จะตรงข้ามกันนะครับ ต้องตอบให้ได้นะ เห็นไหมครูสรุปให้แล้ว ทิศของเข็มทิศจะตรงข้ามกับขั้วของแม่เหล็กนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งถ้าเขาให้มาแบบนี้ A B เอาเข็มทิศมาวาง ปรากฏว่าเข็มทิศชี้ขึ้นไปข้างบนเป็นทิศเหนือ ข้างล่างเป็นทิศใต้ เขาถามว่า A คือขั้วอะไร B คือขั้วอะไร เราจะตอบได้ไหม ก็ง่ายๆนะครับ ถ้าเรารู้ทิศของเข็มทิศ เราก็รู้ว่าแม่เหล็กตัวไหนคือขั้วอะไรนะครับ เพราะว่ามันตรงข้ามกันใช่ไหม ถ้าเข็มทิศชี้ไปด้านบนเป็นทิศเหนือ แสดงว่า B ก็ต้องเป็นขั้วอะไรครับ ตรงข้ามกัน B ก็ต้องเป็นขั้วใต้ใช่ไหม ส่วน A ก็ต้องเป็นขั้วเหนือ โอเคนะครับ จดไว้ครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ 2 กับตัวอย่างที่ 3 เจอในแบบฝึกหัดต้องทำให้ได้นะครับ อันนี้สำคัญมาก ทิศของเข็มทิศจะตรงข้ามกับขั้วแม่เหล็กเสมอ ต่อไป เปิดไปหน้าที่ 2 หน้าที่ 2 นี่เป็นแบบฝึกหัดข้อ 1 ทำครับ ข้อ 2 ทำ ต่อไป หน้า 3 ครับนักเรียนหน้า 3 เขาบอกว่าโลกของเรานั้นเป็นเสมือนแท่งแม่เหล็กขนาดใหญ่แท่งหนึ่ง โลกของเรานี่เปรียบเสมือนแท่งแม่เหล็กขนาดใหญ่แท่งหนึ่ง โดยทางทิศเหนือจะเป็นขั้วแม่เหล็กใต้ เห็นไหมครับ ทิศเหนือทางภูมิศาสตร์นี่จะเป็นขั้วแม่เหล็กใต้ มันจะตรงข้ามกัน ส่วนทิศใต้ทางภูมิศาสตร์ก็คือขั้วโลกใต้ จะเป็นขั้วแม่เหล็กเหนือนะครับ ขั้วแม่เหล็กจะตรงข้ามกับชื่อขั้วโลกที่เราเรียกกัน อันนี้จำไว้เลยนะ ถ้าขั้วเหนือของโลกจะเป็นขั้วไหนของแม่เหล็กนักเรียน จะเป็นขั้วใต้ใช่ไหมครับ ส่วนขั้วใต้ของโลกจะเป็นขั้วไหนของแม่เหล็ก ก็คือเป็นขั้วเหนือ มันจะตรงข้ามกันนะครับ อย่างเช่นแบบนี้ สมมุติว่าอันนี้คือขั้วเหนือทางภูมิศาสตร์ ขั้วเหนือทางภูมิศาสตร์ของโลกเรา อันนี้คือโลกเรา ส่วนอันนี้ก็คือขั้วใต้ จดนะครับ ขั้วใต้ทางภูมิศาสตร์ใช่ไหม เขาถามว่าทิศของแม่เหล็กโลกจะมีทิศยังไง ทิศของแม่เหล็กโลก ก่อนที่เราจะเขียนทิศของแม่เหล็กโลกได้ เราต้องรู้ก่อนว่าภายในโลกนี้ ภายในโลก ด้านไหนเป็นขั้วอะไร ถ้าตรงนี้คือขั้วเหนือทางภูมิศาสตร์ แสดงว่าตรงนี้จะเป็นขั้วไหนของแม่เหล็กครับ มันจะตรงข้ามกันใช่ไหม ถ้าเป็นขั้วเหนือทางภูมิศาสตร์ แสดงว่าตัวนี้ต้องเป็นขั้วใต้ของแม่เหล็ก ส่วนอันนี้ถ้าเป็นขั้วใต้ทางภูมิศาสตร์ ก็ต้องเป็นขั้วเหนือของแม่เหล็ก คราวนี้ทิศของแม่เหล็กโลก ทิศของแม่เหล็กโลก เราก็ยึดแม่เหล็กที่อยู่ข้างในโลกนี่นะครับ ทิศของแม่เหล็กจะพุ่งจากไหนไปไหนนะภายนอก พุ่งออกจากขั้วเหนือ อันนี้คือขั้วเหนือใช่ไหมขั้วเหนือของแม่เหล็ก วิ่งเข้าหาขั้วใต้ของแม่เหล็ก ส่วนภายในโลกก็จะมีทิศจากขั้วใต้ พุ่งไปหาขั้วเหนือของแม่เหล็กที่อยู่ภายในโลก อันนี้คือทิศแม่เหล็กโลก หรือเราจะจำแบบนี้ก็ได้ ทิศแม่เหล็กโลกนี่จะมีทิศพุ่งออกจากขั้วใต้ทางภูมิศาสตร์ วิ่งเข้าหาขั้วเหนือทางภูมิศาสตร์ของโลก ส่วนภายในโลกนี่ทิศของแม่เหล็กจะพุ่งจากขั้วเหนือทางภูมิศาสตร์ วิ่งลงมาหาขั้วใต้ทางภูมิศาสตร์ ดังนั้นถ้าครูวางเข็มทิศไว้ตรงนี้วางเข็มทิศไว้ตรงนี้ เข็มทิศจะชี้ยังไงนักเรียน เข็มทิศบอกแล้วว่าเข็มทิศนี่จะชี้ตรงข้ามกับขั้วของแม่เหล็ก ถ้าข้างบนเป็นขั้วแม่เหล็กใต้ แสดงว่า ด้านนี้ของเข็มทิศก็ต้องเป็นขั้วเหนือ ส่วนด้านล่างก็เป็นขั้วใต้โอเค จดไว้นะครับ จดไว้นะ รูปนี้นี่ต่อไปเขาบอกว่า ดังนั้นถ้าภายในโลกนี้มีแท่งแม่เหล็กฝังอยู่ ดังนั้นรอบโลกของเราจึงเต็มไปด้วยสนามแม่เหล็ก เรียกว่าสนามแม่เหล็กโลกและเนื่องจากสนามแม่เหล็กภายนอกแท่งแม่เหล็กจะมีทิศออกจากขั้วแม่เหล็กเหนือนี่ออกจากขั้วแม่เหล็กเหนือ วิ่งเข้าหาขั้วแม่เหล็กใต้ ดังนั้นสนามแม่เหล็กโลกจึงมีทิศพุ่งขึ้นดังรูปนี่ก็คือดังรูปนะครับก็คือจำรูปนี้ของครูไว้จำรูปนี้ของครูไว้ส่วนตรงนี้ครูไม่อธิบายนะ ตรงนี้ครูไม่อธิบาย เพราะว่าไม่มีในแบบฝึกหัดสมมุติว่าอีกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างที่อะไรนักเรียน ตัวอย่างที่4ใช่ไหม ex4 สมมุติว่า อันนี้คือ สมมุตินะขั้วใต้ทางภูมิศาสตร์ อันนี้คือขั้วเหนือทางภูมิศาสตร์ เหนือกับใต้มันต้องตรงข้ามกันอยู่แล้ว ครูถามว่าถ้าวางเข็มทิศไว้แบบนี้ วางเข็มทิศไว้แบบนี้ ฝั่งไหนของเข็มทิศเป็นทิศเหนือ ฝั่งไหนของเข็มทิศเป็นทิศใต้ จำง่ายๆ เข็มทิศจะชี้ไปทางขั้วเหนือของภูมิศาสตร์ของโลกเสมอ ในทิศเหนือของภูมิศาสตร์ของโลกก็คือทิศนี้ แสดงว่า ฝั่งนี้ต้องเป็นทิศเหนือ ฝั่งนี้ต้องเป็นทิศใต้ คราวนี้แม่เหล็กแหละนักเรียน คราวนี้แม่เหล็ก ฝั่งนี้เป็นขั้วอะไรของแม่เหล็ก ขั้วแม่เหล็กมันจะตรงข้ามกับขั้วทางภูมิศาสตร์ของโลกใช่ไหม อันนี้คือขั้วเหนือทางภูมิศาสตร์ แสดงว่าตรงนี้คือขั้วแม่เหล็กใต้ อันนี้คือขั้วใต้ทางภูมิศาสตร์ แสดงว่าอันนี้คือขั้วแม่เหล็กเหนือ ทิศของแม่เหล็กโลกล่ะ คราวนี้เราใส่ทิศได้ไหม ถ้าเราจะใส่ทิศของสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยนะครับ เราต้องดูแม่เหล็กที่มันฝังอยู่ด้านใน อันนี้คือขั้วใต้ของแม่เหล็ก อันนี้คือขั้วเหนือใช่ไหม ทิศของสนามแม่เหล็กจะพุ่งออกจากไหนไปไหน จากเหนือใช่ไหม จากขั้วเหนือของแม่เหล็กวิ่งเข้าหาขั้วใต้ แล้วก็ภายในโลกจะวิ่งจากใต้ไปเหนือ โอเค เราตอบได้หมดนะครับ ดังนั้นนักเรียนก็ทำข้อ 3 นะครับ ข้อ 4 นะครับ โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ ก็สามารถศึกษาให้เข้าใจโดยการดูหลายๆ รอบได้นะครับ ถ้าไม่ทันครูนะครับ บางทีครูอาจจะพูดเร็วนะครับ นักเรียนก็สามารถดูหลายๆ รอบ แล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดข้อ 1 ถึงข้อ 4 นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ